เล่นจนติดหนึ่งในแปดของทีมเอเชียเกมนั้นคือ
ชื่อเกม Kart Rider ครับ เป็นเกมขับรถครับ แล้วก็สามารถปา item ได้อะไรเงี้ยคล้ายคล้ายๆ Mario Kart อะไรเงี้ยนะครับ
อ๋อ Mario Kart
ใช่ใช่คล้ายๆอย่างนั้น
ปา item เหรอ
ปาของใส่รถ
คันอื่น
ข้างๆ
ใช่
เงี้ยเหรอ
เออสู้กันน่ะ
ใช่
อ๋อ
ใช่ครับทีมหนึ่งก็จะมีทั้งหมดเอ่อคนละสี่
ที
คน
ใช่
มละสี่คน
ใช่ใช่คือเขาหาเอ่อจัดทัวร์นาเมนต์เพื่อที่จะเอ่อเป็นตัวแทนของ Southeast Asia ครับแบบแบบไปแข่งอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยทีมผมติดหนึ่งในแปดของเอเชียครับ แล้วก็
ทีมคุณคุณจับกันเองปะ
ใช่ใช่ครับก็คือเป็นเพื่อนในเกมที่แบบไม่ค่อยเคยเจอกันเลยอะไรเงี้ยครับก็คือเจอเจอกันในเกมแล้วแบบเล่นด้วยกันบ่อยเขาเขาก็เลยแบบชวนมาเข้าทีมแบบมาฟอร์มทีมกันไหมแบบแข่งขำๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็พอเข้ารอบลึกๆก็แบบไม่ค่อยขำเท่าไหร่แล้ว
เริ่มจริงจังแล้ว
ใช่ใช่ครับแล้วก็เมื่อประมาณวันศุกร์ที่แล้วครับเพิ่งเพิ่งแข่งรอบ final ไปก็คือทีมผมได้รองแชมป์ครับได้ได้อันดับสอง
รองแชมป์เอเชียเหรอ
ใช่ใช่ครับ
โอ้ย
<laughs>
ชื่อในเกม
เออชื่อในเกมคุณชื่ออะไร
อ๋อชื่อในเกมชื่อซิมบ้าครับ
ซิมบ้า
ซิมบ้า
ใช่เป็นเป็นเป็นชื่อแมวผมผมก็เลยเอามาตั้งในเกม
คุณเลี้ยงแมวด้วย
เลี้ยงครับเลี้ยง
พันธุ์อะไรครับ
เอ่อ Scottish Fold สามตัวครับแล้วก็ British ตัวหนึ่งครับ
เฮ้ยคุณเปิดฟาร์มเหรอ
เออคือคือตอนแรกก็กะจะเลี้ยงแค่แบบตัวสองตัวอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอเลี้ยงไปเรื่อยๆแล้วมันเป็นโรคแมวงอกครับ
ทำไมเลี้ยงเยอะ แมวอะไรนะ
แมวฮะ
แมวงอกพี่
เขามีแต่ถั่วงอกนี่มีแมวงอกด้วย
<laughs> แบบแบบต้องมีแมวเพิ่มเรื่อยๆอะไรเงี้ยพอรู้สึกว่าเอ้ยมันน่าจะมีอีกตัวนะน่าจะมีอีกตัวอะไรเงี้ยใช่ใช่
เขาไม่มีเพื่อนนะอะไรอย่างงี้
เอามันเหงานะเล่นคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่แบบกลัวเหงา
ทำไมรู้สึกว่าถึงชอบแมว
ชอบชอบนิสัยมันนะครับแบบเอ่อคือมันจะหยิ่งๆแต่ว่าพอเวลามันอ้อนมันก็จะน่ารักอะครับ
ชอบเวลาแมวอ้อน
ใช่ชอบใช่ชอบเวลาแมวอ้อน
แล้วเวลาเวลา สาวๆอ้อนเงี้ยชอบไหม
เออได้ไหม
ก็ ไม่ไม่ค่อยโดนอ้อนเท่าไหร่ครับ
อุ้ยหันอุ้ย ไอไอไอตัวเนี้ยดูเหมือนจะนิ่งๆมันก็พอใช้ได้เหมือนกันนะ เอางี้ดีกว่าเรามีแมวหนึ่ง หนึ่งตนตรงนี้
หนึ่งอะไรนะ
หนึ่งตน
หนึ่งตน ได้ให้ทำอะไรให้ทำยังไง
นี่แมวสีทอง ออดอ้อนน้องหน่อย
สมมติเราเป็นแมวใช่ไหมเขาเล่นเกมอยู่ใช่ไหม
เออสมมติว่าเป็นแมว อ่าเล่นเกมอยู่ เรามองหน้าแมวไหม
เล่นกับเขาหน่อย
เรามองอ่ามองหน้าเรามองหน้า
มองมองมอง
เล่นกับเขาหน่อย
แมว
พี่นี่ผมเคยนะครับพี่
เขาบอกเขาเขินอย่าไปแกล้งเขา
อุ้ย
แต่
แล้วแมวแล้วแมวจับมือป่ะอันนี้พี่ผมเขิน
ไม่ ไม่เดี๋ยวจะบอกว่าดูคุณคุณดูเขาเป็นคนขี้เขินใช่ไหมจริงๆแล้วเขาสักเต็มตัวเลยนะ
เออ จริงเหรอ
ใช่ครับอยู่ตรงนี้
อย่างที่
โอ้โห
อยู่ตรงนี้ฮะ
เดี๋ยวนะ
อุ้ยนี่อันนี้คำว่าอะไรเนี่ย
มันมันเป็น quote ในไบเบิลครับมันเขียนว่า if anyone of you is without sin let him be the first to throw a stone
แต่ให้พี่ตั้มอ๋อนี่คือรู้เหรอ
อ๋อ
อ๋อนี่คือรู้เหรอ
ความหมายมันลึกเหมือนกันเนาะ
เออ